สีน้ำเงินภาษาอังกฤษว่าไงนะ
ไม่รู้
เออไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้ไหม
A few moments later.
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทำไงฮะ
รู้แต่พี่กับเจนต่อ
อ่ะ
แล้วก็เว แล้วก็พิง
อ๋อแล้วสีเหลืองอะไรนะ
เจนโด
อืมสีเขียว
กรีน
โอ้สีขาว
ไวท์
อ่าสีดำ
แบล็ค
โอ้สีน้ำตาล
บราวน์
โอ้ สีม่วง
พัพเพิล
อุ้ย สีเขียว
กรีน
โอ้โห สีศรีลังกา
เชียงกา
อ่า มีไหม
มี
เหรออยู่ที่ไหนศรีลังกา
เชียงกาก็อยู่ที่เชียงใหม่ที่เชียงใหม่ที่เชียงใหม่ อยู่กับหมีนี่แหละ
อ๋อศรีลังกาอยู่เชียงใหม่ โอเค
ใช่